ว่าก็บอกเพิ่นอยู่ดีเนาะว่า ผีบอกโหนคนบอกขึ้นเนาะให้โหนลงเนาะคันแม่นโหนลงก็สิเป็นหกเนาะก็สิได้สามตัวคือเก่า
แต่ว่ากับศูนย์สามสามศูนย์น่ะมันได้อยู่แล้วล่ะ
ได้อยู่แล้วก็คนคนเบิ่งอยู่ในกลุ่มก็ได้หลายอยู่
อ๋อค่ะ
แต่มันก็เฮาก็บ่ได้ไปเน้นตัวนั้นเนาะเพราะว่า เลขมันต่ำกันหลายอาจารย์คนถืกหลายที่เนาะเลขศูนย์สามเนาะ ศูนย์สามคนถืกหลาย
หลายอยู่
อืม
คันผู้ซื้อ
อันผู้ซื้อ
คันผู้บ่ซื้อเบิ่งซื่อๆก็บ่ถือดิ
มื้อคืนมื้อคืนก่อนสิมานี่เนาะมื้อคืนนี่
เพิ่นฝันแล้วบ่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะเจ๊ตู่หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าเป็นจังไดเลขพ่อเจ้าฝัน
สวัสดีค่ะ
แม่เจ้ามาบอกคือคักคือแน่แท้
คักน้องพี่น้องเนาะ
เจ็ดศูนย์สาม
มีพี่น้อง เอฟ ซี ได้บ่ล่ะเจ็ด
เจ็ดศูนย์สามเจ็ดสามศูนย์
เจ็ดศูนย์สามศูนย์สามเจ็ดให้บอกว่าก็บอกเพิ่นอยู่ดีเนาะว่า ผีบอกโหนคนบอกขึ้นเนาะให้โหนลงเนาะคันแม่นโหนลงก็สิเป็นหกเนาะก็สิได้สามตัวคือเก่า
แต่ว่ากับศูนย์สามสามศูนย์น่ะมันได้อยู่แล้วล่ะ
ได้อยู่แล้ว ก็คนคนเบิ่งอยู่ในกลุ่มก็ได้หลายอยู่
อ๋อค่ะ
แต่มันก็เฮาก็บ่ได้ไปเน้นตัวนั้นเนาะเพราะว่า เลขมันต่ำกันหลายอาจารย์คนถืกหลายที่เนาะเลขศูนย์สามเนาะ ศูนย์สามคนถืกหลาย
หลายอยู่
อืม
คันผู้ซื้อ
อันผู้ซื้อ
คันผู้บ่ซื้อเบิ่งซื่อๆก็บ่ถือดิเจ๊
มื้อคืนมื้อคืนก่อนสิมานี่เนาะมื้อคืนนี่
เพิ่นฝันแล้วบ่
ข่อยเนี่ยฝัน
อ๋อเอาพ่อเจ้าเด้เดี๋ยว
ข่อย ข่อยแวะมาถามพ่อข่อยไหม
อ๋อ
ข่อยมาแต่พุ่นข่อยมาถามพ่อข่อยว่าพ่อจะฝันเห็นยายบ่ แล้ววางสิล่ะ เดี๋ยวนี้กูว่าฝันแล้วเขาจับไปใส่หรือบุ
โอ้ยมันของกะวันที่นี่นึงเดี๋ยวค่อยมาถามเราต่อเพื่อเราฝัน
อืม จังค่อยไปถามเล่าต่อแต่ว่าแต่ว่า เด็กน้อยอยู่เฮียนฝัน ฝันตั้งแต่ฝันมือเลขสิออกฝันมือเลขสิออกเลย ฝันเห็นยายมันว่านั่งกินข้าวอยู่โต๊ะนี่โต๊ะนี่ นั่งอยู่ซื่อๆนี่ร่มเย็นสวยสวยมากคือจังแบบเป็นหิวนอนประมาณ สี่โมงแรงมันเล่นฟุบลงใส่โต๊ะเลย จนหอด ไอ้ ประเกือบสองทุ่มมันว่า ยางอุจุอุจุอุจุมาว่าสันมาก้มซองเบื้องหน้า ซองเบื้องหน้าแล้วว่าลูกทำแม่มึงมานอนอีหยังอยู่นี่ว่าสันเว้าแล้วแล้วก็ย่างไปดากรถมอเตอร์ไซค์
อืม
ไปดากรถมอเตอร์ไซค์ขั้นขั้นขั้นของข่อย
จ้ะ
ข่อยเลยบอกว่าให้อันเขาส่งรูปอันส่งทะเบียนรถมาให้แน่แม่จำบ่ได้ว่าสัน แต่ว่ากับเขาอยู่เด้ เขาลางเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าสี่หนึ่งเลขทะเบียนรถนะ
อืม
แล้วว่าข่อยว่าคือสิตามอีกซะบ่สี่หนึ่งมันคือมา ตำกันแท้กับอันเลขสูตรคำนวณข่อยก็ได้ แต่แต่อันนี้คือคือเด็กหน่อยอยู่เฮียนฝันเด้อพี่น้องเด้อ เขาฝันว่าย่ายไปปลูกแล้วย่ายยางไป นั่งไปไปอันยืนอยู่ดากรถมอเตอร์ไซค์ป้ายทะเบียนเจ็ดเก้าสี่หนึ่ง อันนี้เป็นของของหลานเพิ่นฝันของเด็กหน่อยอยู่บ้านฝัน แต่ว่าเจตู่ฝันก่อนสีมา
อันนี้ถ่ายไปเจ
ฝันก่อนสิมาแหม่ข่อยละฝันว่าอั่น ข่อยฝันว่านั่น คนตาย ผู้ตายนั่นเป็นน้องชายข่อยน้องชายน้องชายผู้เพิ่นตายแล้วผู้ติดข่อยน่ะ
ค่ะ
ถ้าข่อยฝันเห็นเล่าย่ำใดเลขออกหาศูนย์ตลอด น้องคนนี่น้องชายน้องชายผู้ติดข่อยนี่
ห้าศูนย์
ถ้าข่อยฝันเห็นเล่า ย่ำใดเลขออกหาศูนย์ตลอดแต่บัดที่นี่ข่อยฝันแบบนี้ ข่อยฝันว่าเล่าตายแล้วข่อยสิเอาไปใส่ใส่กะโหลงอยู่ในเซเว่น เซเว่นที่เฮาไปซื้อของเนี่ยไปซื้อของเนี่ย
อืม
เอาไปใส่กะโหลงไปใส่นั่นเขาก็เลยว่าอันสแตมป์เมิดพะนะ เซเว่นบอกข่อยนะว่าสแตมป์เมิดเออก็สั่นก็เอาไว้นี่ซะก่อนเอาไว้นี่ซะก่อนเดี๋ยวกลับมาจังค่อยเสียนมาจังค่อยสิมา ส่งใหม่ บัดที่นี่ การกลับไปส่งอีกข่อยเพิ่นบ่ได้ไปส่งเองก็เลยให้เด็กน้อยไปส่งบ่รู้ว่าไผ ก็เลยซ่องเบิ่งดูเพิ่นนุ่งเสียพื้นใดว่าซั่นนุ่งเสียข่อย ข่อยก็เลยว่าค่าส่งเท่าใดว่าซั่นนายอาร์ตเนี่ยโอปอเนี่ยก็เลยเอิ้น
อืม
ค่าส่งสามหมื่นพี่ว่าซั่นว่าเอา
อืม
ค่าส่งอีหยังคือสิแพงแต่ป้าดตั้งสามหมื่นพุ่นบอกว่าซั่นว่า ค่าส่งน่ะค่าค่าใส่กล่องน่ะ
ค่ะ
ใส่กะโหลงน่ะสามหมื่น
อืม ข้า ข้าวที่เอาไปซบใส่ไปใส่อันครับเออ
ใส่กะโหลงแต่ว่าหังไปใส่อยู่ในเซเว่น
อืม
นี่มันมันมันประเด็นมันเป็นหยังข่อยว่า ข่อยว่าเซเว่นมันเป็นเลขเกตแม่นบ่
แมน
เออ นี่ละ แล้วบัดที่นี่ข่อยฝันเห็นน้องข่อยคนนี้ยามใดนี่แกตายนี่อายุแกได้สามสิบสามปี แต่ว่าข่อยฝันเห็นแกยามใดเลขออกห้าศูนย์
เอาเซเว่นอีเลเว่นเจ็ดหนึ่งหนึ่งดิเจ
แม่นบ่
แม่นเหรอเนาะมันมีสามตัว
เต้
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
อืม
กันนี่ละฝันว่าฝันว่า
เป็นหยังคือสิเอาศพไปไว้หันติสิเอาศพไปส่งหันเออ
ไปตายอยู่เซเว่น เออเอาศพไปใส่ไปส่งอยู่ในเซเว่นน่ะ
ไปสั่งใส่กล่อง
เออสิไปใส่สิเอาศพไปใส่ใส่โลงอยู่ในเซเว่น
เออ
แต่ว่าค่าใส่นี่คือว่า สามหมื่นบาท นี่ไหม
อืม
นี่นี่นี่คือคือจุดหมายว่าอีหยังคือว่าสามหมื่นบาท คันว่าสามศูนย์ศูนย์สามก็ออกแล้ว
อืม
หรือว่ามันสิมาศูนย์ศูนย์บ่
จังหวะ
นี่ล่ะแล้วก็แล้วก็ไอไอ เครื่องหมายของเซเว่นแช่นั่นแหละ
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
ก็เท่านั้นล่ะ
เซเว่นอีเลเว่น
แมนกับกับแปะหาศูนย์ไปนํเพราะว่าฝันเห็นแกย่ำได้เลขหาศูนย์ ตลอด น้องชายคนนี้ผู้ติดเจ้าของ แกตายปุ๊บ เลขก็ออกหาศูนย์
อืม
ฝันเห็นย่ำได้เลขก็ออกหาศูนย์ ฝันเห็นย่ำได้
อื ม
บัดนี้เจตู
นี่เล่งไว้เลยหาศูนย์
คิดว่ามันสิเป็นตัวใดบัด
อืม
ห่วย ในใจก็ คิดว่าเลขเซเว่นนั่นแหล้วเพราะว่าฝันว่าเอาไปเอาคนตายไปไว้เซเว่นเนาะ
เป็นมันก็ ก็เสียไปไว้ในนั้นติ
เออมันเป็นหม่องซื้อของ
ม่อนหม่องไว้เซเว่นโอ้หม่องไว้คนตายดิติ
เออมันบ่แม่นหม่องไว้คนตายแหมก็ก็ว่าเลขเซเลขอยู่เซเว่นนั่นแหล้ว เครื่องหมายของเซเว่นน่ะตัวใดก็คือตัวนั่นแหละ
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
อืมเจ็ดหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดกับห้าศูนย์
หนึ่งหนึ่งขันเท้าตัดออกมา
เออก็ตัดหนึ่งหนึ่งไปนำ
อืม
เจ็ดหนึ่งหนึ่งแม่นบ่
นี่แหละ จ้าซ้ำนี่ล่ะ
แม่นค่ะ
ถ้าถ้าถ้าเอาตามความฝัน แต่ว่าฝันนี่ว่ามันคันฝันแบบนี้นี่ว่ามันเป๊ะยุ่นแล้ว
อันนี้คือความฝันเนาะ
จ้า ความฝัน
แต่
แต่นายอาร์ตนี่เอิ้นบอกว่า
จำ
ค่าค่าส่งค่าค่าใส่นะพี่สามหมื่นบาทว่าซั่นว่า
ฝัน
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ไปสั่นบ่
ฝันเกี่ยวโอปออีก โอปอเป็นคนห้องบอก
แมน แมนโอปอนี่เป็นคนห้องบอกว่าสามหมื่นบาทนะพี่ว่าสั่นว่า แต่ว่าข่อยก็เล่งไว้แต่แต่ข่อยตื่นขึ้นละข่อยว่าศูนย์ศูนย์บ่ข่อยว่า ข่อยก็บ่รู้ว่าเครื่องหมายเซเว่นมันเป็นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเนาะ แต่ว่าอันนี้มันก็บ่แน่แล้วหนึ่งหนึ่งกับศูนย์มันโตเดียวกัน
ครับ ค่าใส่มันก็สามศูนย์เตีย
เออค่ะ
โอ้สามหมื่น
สามหมื่นสามหมื่นบาทว่าสั่นติดหูเลยเด้คำว่า
สาม
สามศูนย์กับศูนย์ศูนย์บ่
สามหมื่นบาทเนี่ย
สามศูนย์มันผ่านออกไปแล้วกับบ่แน่เขียนน้ำ
เออ
แน่บ่แน่
รถ
มันออกสามสามศูนย์นี่มันออกไปแล้ว
แม่น
มันออกศูนย์สามว่าหั่น
นั่นนะ
มันสิมาออกล่างก็ได้
เออ คือมันสิมาลาง
ขึ้นบนแล้วก็ลงล่าง
อืม ก็เป็นเลขตัวเก่าวะติ
แต่ว่าคันสำหรับความฝันเจนี่เจจะคัน มามักตัวรหัสของอัน
รหัสเซเว่นนั่นล่ะ
มันเคยออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเด้
เนี่ยผัด
จำได้ปะ
แม่นวะ
ฝันเห็นนั่น
แต่ว่าเลขเลขตัวนี้ข่อยเคยออกสามตัวเด้
น้องชาย
จำได้บ่มนทการที่ว่าข่อยฝันว่าอั่นผู้เฒ่าบอกข่อยหกตัวไหม ที่ว่าอัน อันไอ ข้างล่างมันออกสามสามแปด ข้างบนมันออกอันเจ็ดหนึ่งเจ็ดหรือว่าหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่ละมันออก ที่ว่าอันตั้งแต่ปีปีปีก่อนนี่บอกว่า ปีกายคือปีก่อนนี่
สองปี
ตั้งแต่ข่อยขี่มอเตอร์ไซค์ซาเล้งเห็นไหม
อืมหนึ่งเจ็ดหนึ่งมันออก
นั่นละ เออนั่นละ ข่อยเคยฝันได้เป็นตัว นี่ละมีซ้ำนี่ละเลขฝันพี่น้องมักกะจัดคัดกะพาน
ความฝันเนาะ
ความฝันจ้ะ แต่ว่าคิดว่า เลขเซเว่นค่ะคัก ข่อยฝันว่าเซเว่นข่อยฝันว่าข่อยเอาคนตายไปไว้เซเว่น แล้วก็อย่าลืมเลขตัวเก่านำกันแล้วกัน เพราะว่าโอปอเพิ่นเอิ้นใส่ว่า สามหมื่นบาทพี่ว่าสั่นว่าคาเอาศพใส่ใส่โลงในเซเว่นน่ะ สามหมื่นบาท สามศูนย์ศูนย์สามนี่อาจจะมาลางก็ได้เนาะ
อ่า
อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้ พิจารณาเอา
ขออนุญาตครับเจ๊ตู่มักตัวใดที่สุด
ให้มากบ่ ถ้าถามว่าให้มากบ่
ครับ
มักเจ็ดหนึ่ง ก็มักหาศูนย์สองโตซ้ำนี่น่ะ
มักเจ็ดหนึ่งกับห้าศูนย์
เอา ขีดเส้นใต้ให้นะ
จ้ะ มักเจ็ดหนึ่งเพราะว่าเป็นคนบ่มักเลขตองเลขเป่า
อันนั้นก็แจ้งให้ตามความฝันซื่อๆแต่ว่ากับผู้บ่มักก็
ผู้บ่มักกะพาน
ก็ตัดออกก็ได้เนาะ
จ้ะ แต่ว่าบันส่วนมากมันมักออกตัวตัดเด้นะ
แม่น ก็บ่หลายตัว
แต่ว่าเลขเลขตัวนี้เจตู่เคยฝันได้สามตัวเด้อพี่น้องเด้อ ฝันได้บนได้ล่างพร้อม ปีนั้นมันออกสามแปดหรือแปดสามนี่ละล่าง เพราะว่าฝันว่าเอาคนตายใส่ในในในรถตอนนั้นเจตู่ขี่ซาเล้ง ซาเล้งป้ายทะเบียนแปดสาม มันออกอันนี้ฝันฝันว่าผู้เฒ่ามาบอกสามตัวบ่แน่งวดนี้อาจจะเป็นรอบของเพิ่นก็ได้บ่เคยฝันเห็นเอาคนตายไปไว้เซเว่นเนาะแทนที่สิไปซื้อของเนาะมีซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง
เป็นแนวทางความฝันของเจ๊ตู่พ่อยังไม่ฝันแต่ว่าเจ๊ตู่ฝัน
แม่นพ่อนั่นจังค่อยทาเอา
เดี๋ยวรอ รอติดตามอีก
ล่อใกล้ๆมือก่อนเพราะว่าพ่อนั่นถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าบ่ได้ฝันเพิ่นว่า
ใกล้ๆมือเจ๊ตู่ก็สิ
ต้อง
มาบอก
ตามให้ เอฟ ซี นะเด้อเพราะว่าเอฟ
ตาม
ซี รอหลาย
ตามอยู่ตามอยู่กลับไปนี่ก็สิได้พาเพิ่นไปหาหมออาจบ่แน่เพิ่นอาจสิฝันมื้อแลงหรือมื้อใดก็ได้
ครับ
ก็ต้องรอเดี๋ยวสิตามกันเพิ่นฝันปุ๊บก็สิฟ้าวมาบอก
จ้ะ
เอฟ ซี เนาะ
แม่นจ้ะว่าหันกับเขาคักเขาแน่เนาะ
อืม
อืมครับ
ไปบอก ลดลงแน่เด้อพี่น้องตีว่ามันก็ศูนย์สามศูนย์สามศูนย์สามเจ็ดบ่ก็ตัดออกมันก็เขาการมือบวงสรวงก็เห็นอยู่ต้นไม้บ้านหน้าบ้านเบิกทรัพย์อยู่ แต่ว่ามันหังบ่ได้ซื้อเนาะหกสามศูนย์เนาะพศเนาะ
แม่น
เห็นคักเห็นแน่
อ่ะเป็นแนวทางเนาะเจ๊ตู่ขอบคุณเจ๊ตู่มากๆนะคะ
เป็นแนวทางค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะ